ไข่ลูกเขย
เขาอยาก
ใส่ใจใช่ปะ
เมื่อกี้มันบอกอยากกินไข่ลูกเขยใช่ไหม
ใคร
เพิร์ดบอกอยากกินไข่ลูกเขย
เฮ้ยอยากกินไข่ลูก
อยากรู้ว่ามันเป็นคอมเมนต์ยังไงนะลืม
เขยใช่เห็นว่าบีเวอร์อยากกินอะไรนะ
แกงส้มชะอม
แกง
ก็คือมันนี่เลย
อ่
ส้มแกงแก
ใช่ไหม
า
งส้มใช่อันอันนี้อันนี้พวกเราพูดตรงนะว่าพวกเราทานมังสวิรัติ
อืม
ก็คือไม่
คือพวกเรามากินเยลลี่ธรรมดาเนี่ย
ใช่เพราะเราเราอยู่ได้คือแต่ว่าถือว่าเราเป็นกระบอกเสียงให้กับน้องๆที่อยาก
วันนี้ฉันทำอยากเจอนะ ไอ้
ต้อง
กินละกันเพราะว่าตอนนี้
พี่หอ
น้องอดข้าวมาแล้วนะ
ต้องน้องไม่ได้กินข้าวนะยินตัวหอมอย่างนี้นะ
หยินนี่คือแบบ
พี่หวาอะไร
ถ้าไม่มีข้าวเกรียบว่าวผมไม่กินนะอย่าง
ทุก
ใช่
เงี้ยพี่เล็กแล้วหนูหนูจะอยู่ยังไงอะ
นี่มันพี่หวาเลยนะ
ใช่เราก็สงสารนะ
น้องหิว
อยู่ป่ะครับ
พี่บางทีพี่ต้องเดินไป
เอาแล้วเหรอ อยู่ไหมเอ่ยแค่อยู่
พี่เหนยพี่เหนือเข้าซีน
พี่เหนือเขาซีน
เนี่ย
พี่เดี๋ยวเข้าซีค่ะ
ค่ะเหมามาเลยไหม
พี่เหนือชอบแต่งตัวเป็นเม่นทุกวันเลย
เอาจริงๆป่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะเหมือนขนมแมวเลียไหม
ยังไม่เลยค่ะ
คล้ายนะ
โอเคนะ
ทำทำเหมือนแมวเลีย
เราจะทำอะไรนะ
อร่อย
พี่อยู่คือใครคะ
อร่อย
เออเดี๋ยวจะหายี่ห้อนะ
ดาวิกาลูก
นึงแม่หนูไลฟ์สดอยู่
ไปไปแต่งเลยไปแต่งเลยไป
โอ้ย
ถ้าจะไลฟ์สดโชว์เราต้อง
โอ้ย
ไปเลย
เป็นนัก
สวยไงต้องสวย
แฟน
แสดง
ปัง
คลับหนู
ที่ดี
ต้องสวยปัง
แม่ พี่เล็กสวยมากเลยค่ะทำ
พี่ยูคือบุคคลปริศนาไม่ไม่อ่านความ
พี่เล็กคะทำไมพี่นาเดียสวยจังเฮ้ยแม่
อุ้ย
ไม่มี
อุ้ย
แม่แม่แต่งหน้าแฟนคลับเนี่ย
ไม่มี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 
พี่นาเดียมีแฟนหรือยังครับผมชอบอุ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่มี
เอาแล้ว
เอาไงอะ
แกไม่รู้คอมเมนต์กันนะแก
ปลอม
หาก่อนนะ
โป๊เหรอแม่
เออ
มันมันดูออกเหรอแม่
พี่อ่านเมื่อยปะ
ปลอม
ไป
พี่อ่านถามหน่อยถามหน่อย
ไม่ไม่เอา
ไม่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 อันอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวถามไม่เฉยถามเฉย มีแต่กระแสถามถึงพี่ยูพี่ยูพี่ยู
เออ
ในฐานะที่เราเป็นคนเดียวที่สามารถคุมความลับว่าพี่ยูคือใครอะสะใจไหม ลึกๆในใจ
ไม่ได้สะใจแต่แบบว่าเขายังไม่มีคิวถ่ายไงก็เลยยังไม่เปิดตัว
รู้สึกแบบ แล้วพี่ยูคือใคร
ไม่มีหมดไม่มี
เอ้า
อ่ะทำไมผมไม่มีอ่ะ
ไม่มีใครเล่นไม่มีใครเล่น
พี่ยู พี่ยูคือใคร
พี่พี่เล็กป่ะ
กระซิบ
อักษรย่อ
อ่ะ
อ๋อ
อาอย่างนี้
อ๋
อุ้ย
โอ้ย
จริงเหรอ
จริงเหรอจริงเห
อ
เออ
รอ
รู้เลย
หมอยงเหรอ
เฮ้ย
ไม่แล้วเขาต้องมาไขนมใน
ไม่รู้เลยว่าพี่คือใครเออ ก็ถ้าเกิดเขาแบบบอกก็ได้แจ้งทำเป็น
จริงเหรอจริงเหรอ
ก็เป็นยูไงยูไม่ใช่ยูธรรมดา
อยู่นะคะ
ยู
ว่าเป็น U O N G
ยู
เออ
ยง
จะเป็นพี่โยง
คือพี่อยู่
พี่ยงหรือเปล่า
ทรงยศหรือเปล่า
พี่ยงทรงยศหรือเปล่า
เออ
นะ
บอกใคร
แต่รู้เลยว่าพี่ยูนี่คือแบบถ้าเห็นแล้วกรี๊ดอ่ะ
นะนะดนอะไรอย่างนี้ปะ
เออ
<laughs> ทำไม
พี่จะบินที่
คือเดือนนี้เขาไม่มีคิวถ่ายเลย
อืม
ก็ต้องรอดู
ไม่มีไม่มีเลยไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่
คิวเลย
แล้วเดือนเดือนนี้ไม่มีแต่ว่าแล้วเดือนหน้า
เรื่องนี้ไม่มีเลย
ก็ยังไม่มี
ก็ยังไม่มีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขานะ
แล้วเดือนถัดไปเดือนถัดไป
เดือนต่อไปมียัง
ไม่ใช่เขานะ
ก็ก็ไม่มี
แล้วแล้ว
ก็ไม่มี
เหมือนกัน
ไม่ใช่เขานะพวกเราอะ
เรา เราออมหญิงถามออมหญิงบ้างรู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้มันมีแต่กระแสแบบพี่ฟ้าทีมไหนคะพี่อ่านทีมไหนคะเขาทีมไหนคะแล้วทีมหนึ่งที่อยู่แบบติดหนึ่งในสองตลอดเลยคือทีมยี่หว่ามือตก
เฮ้ยพี่เจฟมา ตกใจ
อุ้ย
เออจริงเรื่องจริงแฮชแท็ก
จริง จริง
ก็รู้สึกว่า
ทีมยี่หว่ามือตกการที่อยู่เรากลายเป็นแบบ
ตอนนั้นน่ะสั่นรอแล้วนะพันคนนั่ง
เขาอยากให้เออเขาอยาก
คือนอกนอกจากปลื้มจิตก็เป็นมึงแล้วล่ะ
ตรงนั้นนะ
เออ
เออ
รู้สึก
เขาอยากเขาอยากให้
นั่นแหละ
ยังไงบ้าง
ตบพี่วีแรง
นี่รู้สึกสะใจมากเลยค่ะสะใจรอไว้เลยเพราะว่าเตรียมวอร์มมือวอร์ม
ๆเออ
ซีซั่นหนึ่งเขา
อุ้ย
ทำมือไปแล้ว
โดนไปแล้วซีซั่นหนึ่งแกโดนแรงใช่ปะ
รออะไรอะ
หน้าสั่นแล้วครับ
ทะลุไมค์อะ
อุ้ยจริงเหรอ
มึงใช่เสียงดังโป๊ะ
เสียงแบบแลบเข้าไปในไมค์อะแบบ
เป็นคอมเมนต์ยังไงอะทุกคน
เสียงแบบโป๊ะแต่รอบเนี้ย ออมหญิงเห็นว่าจะขอเปลี่ยนบทเพราะตอนนั้นวันนั้นตบไว้แรงมากแล้ว
อืม ใช่ใช่
ขอเป็นไม้ ออมหญิงได้เตรียมไม้แล้วมาแล้ว
อ่า
เหลาเองด้วยนะนั่งเหลา
เอาปืนไปเลยค่ะ
ใช่
อยู่
แล้ววันเนี้ยวันเนี้ยเสียงเสียงในไมค์อ่ะจะไม่ได้เป็นเสียงแบบแปะนะเป็นเสียงติ๋ง
เลือดเหรอ
เลือดหยด
พี่เทนได้ยินเสียงไม้เป็นบักแล้วก็สิง
อืม เนี่ยเห็นไหมทุกคนบอกทีมยี่หวาทีมยี่หวา
ไม่มีใครทีมลีลีตีเลยอ่ะ
ดีใจนะดีใจที่ทุกคนเป็นทีมเรานะคะเพราะเราก็รอวันนั้นแล้วเหมือนกัน
ใช่
เออ
อ่า
นะ
บอกเลย แล้วแต่รอบเนี้ยจะใช้วิธีการตัดในซีรีส์จะตัดแบบเหมือนซีรีส์ของอินเดีย
อินเดีย
อืม
ก็คือเราจะตบกันหลายรอบมาก
ตบประมาณ
ใช่
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะตบ
สี่เบรกอะเฉพาะตบอะสี่เบรก
แล้วเราจะรับแบบด้านข้างทั้ง
ตบอย่างเดียวอะ
เออ
สองข้างรับจากด้านหลัง
ตบอะสี่เบรก แต่ว่าแต่ว่าแต่ละเบรกคือไม่ใช่ใช้ภาพ
ทุกมุม
อืม
มาย้ำซ้ำนะ ทุกมุมคือถ่ายใหม่หมด
ใช่
อืม
ใช่ก็มันหกร้อยกว่าครั้งมั้ง
แล้วหน้า
ก็คือเอาง่ายๆว่าช่วงตอนต่อไปจากหลังตบอะใส่ฟันปลอมทั้งหมดแล้วเพราะว่า เพราะว่าก็คือว่าวีก็คือบาย นอกจากทีมยี่หว่าเขามีทีมอะไรไหมมีมีคนแบบทีมปลอบใจพ่อวีบ้างไหม
เออ
มีมีมีนะแต่น้อยมากเลย
อืม
อ่า
อะเท่าเท่าที่แท็กมานะเขาแบบรอดูเราตบอย่างเดียวเลย
อืม
นี่อยู่ทีมพี่เหนือ
มีคนแบบว่าทีมทิวไผ่ด้วย
แล้วก็ทีมพี่หวา
อืม
แล้วก็แอบเชียร์พี่แคทเล็กน้อย
อ่าพี่มาร์คมาแล้ว
แล้วก็
พี่มาร์คส่งเสียงหน่อยครับ
พี่มาร์คโอ้โห
โห
ลืม
โอ้พี่มา
อย่ามาเปิดเสื้อแถวนี้ได้
แล้วก็
ทำไมทำซิกแพค
ปะมันจะชอบ
แวบๆไปมาค่ะ
เออทำไมทำซิกแพคได้แน่นขนาดนั้นนะ
พี่มาร์คซิกแพคสุดยอดเลย
แล้วก็
เย็บขนมปังเข้าไป
แวบๆไปเจม
ไปขนมปังปลาเหรอ
ขนมปังปลาเย็บเข้าไป
แล้วก็วาร์ปมาก้า
ล่าสุดหมอดูทัก ว่ากูอะ ชาติที่แล้วเป็นปลาสวาย
แต่ไม่ใครก็ไม่รู้วาร์ปเก่งมาก
อยากกินขนมปังปลาเลยอะตอนเนี้ย ตามแบบว่าตามงานตามวัด
มีหน้าล่ะหน้าตอนชาตินี้ก็ขาย
อ่ะ อ่ะพี่ว่าเป่าผมก่อนลูก
ก็คือที่คนได้เหมือนเดิมนะ
ชาตินี้ขายปลาสวายอยู่นะทำไปเล่นไป
ลืม
เรียกปลาปลานะมันปลาสวาย
จริงๆนะคือถ้าอยู่ทีมพี่เหนือนะแต่ก็แบบ
ทุกคนเมื่อกี้พี่พี่มาเข้ามาแล้วถอดเสื้อให้พวกเราดูอะ
เออทำไมทำทำไมอ่ะ
อ่ะ อยู่ทีมพี่หวาด้วยละกันแบบที่เหลือก็อ่ะตบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วับวับอีกเชียร์พี่แคทเล็กน้อย
ก็บอกแล้วว่าอย่าทำ มันจะขมนะ
มันก็อร่อยดีเหมือนกันนะขนมแมวเนี่ย
พี่พี่กินจะหมดแล้วเนาะพี่เพิ่งบอกว่าอร่อยอะงงมาก
ลืม แล้วไป เชียร์ เชียร์มาสายนะ ว้าอีกก็ไปเจม
ทีมพี่เหนือค่ะ
ไปอีกก็ต้า
ไม่เหนื่อยหรอคะ
แล้วก็ไปที่ไผ่นะ
พี่มามีคนบอกคิดถึงพี่มาร์ค คิดถึงพี่มาร์คคิดถึงพี่เหนือ
ไหนไหนจริงๆเนี่ยเห็นไหมไม่มีใครรอปลอบใจพ่อวีเลยใครทีมพ่อวีบ้างคะ
ไม่เอา
เออ
ไม่พูด
มี
พี่มาร์ค
ไม่เอา
ไหม
ส่งเสียงมาหน่อยเร็ว
ไม่พูด
มาสากินขนมแมวเลียอยู่
วอวอมันเหมือนขนมแมวเลียปะ ใช่ไหม
แล้วคืออะไร
ผมพูดถูกผมไม่เคยกินขนมเลีย
อร่อยนะขนมแบบนี้
ทีมเหนือรีเอ้ยทีมเหนือวี
มีใครทีม มีใครทีมพี่อ่านบ้างบอกหน่อยเร็ว
ไม่ไม่
มีใครทีมพี่อ่านบ้าง
พี่เทนซีนต่อไปหกค่ะ มีใครทีมพี่อั๋นสีบ้าง
พี่อันตี
อ่าน อ่านฟ้อง
เอาบทเอาบทให้หน่อยพี่หอม
อ่านฟ้อง forever ทุกคนมาบอกหน่อยว่าพี่อ่านกับฟ้องเป็นอะไรกัน
พี่วอหกผักหนึ่ง
บอกว่าทีมพ่อวีทีมพ่อ
หกผักหนึ่ง
อุ้ยที่พ่อวีมาแล้ว
วีทีมซ้ำเติมพ่อวี
อ่ะทีมจอมเติมพ่อวี
ใช่ทีมซ้ำเติมพ่อวี
โหลด
พี่อ่านมีน้องหลายคนถามว่า
ทำ
คือฉันเป็น
รอบ
ตอนไหนอ่ะ
พ่อวีได้คนได้ปะ
เนี้ย
หอมหอม
ถามว่า
เออ
วันหลังให้
เป็นไปได้ไหมรอบนี้จะมีเบื้องหลังไหม
อ๋อบิวนะ บิวบิวซื้อ
มีอยู่แล้วบีไฮอ่ะ
เบื้องหลัง behind the scene มีอยู่แล้วไม่
วุ้นเส้นอ่ะ
มีอยู่แล้วใช่แต่ต้องดูใน
ต้องห่วงเลย
วีทีวี
ให้สองคนนี้อ่ะ
เพราะว่าเมื่อวานอะฟ้าโพสต์ไปว่าแบบเบื้องหน้าว่าตลกอะเบื้อง
น่าจะง่ายกว่า
อ่าเบื้องหลังมีอยู่แล้วเราถ่ายไปแล้วไง
หลังขำกว่า เพราะงั้นแล้วอะเบื้องหลังอะมีการถ่ายเก็บทุกรายละเอียดเลยเพราะงั้นแล้วอะ
พี่วอหนูถ่ายสามผักสิบหกไปแล้วเนาะเมื่อกี้ถูกป่ะ
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะเบื้องหลังมาแน่นอน
อืม
ใน วี ที วี ด้วยเนาะพี่เนาะ เออ
ไหนมีให้หนูกินบ้างไหม
นี่ไง อ่ะ
เผื่อตำเปลือก
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวไปเอาของที่มาให้ของคนอื่น
อ่ะเดี๋ยวเตรียมไปแต่งหน้าแล้วพี่ฟ้าเตรียมไปแต่งหน้า
นี่นะคะ พี่ฟ้า
งั้นเดี๋ยวพวกฟ้าเดี๋ยวพวกฟ้าต้องไปก่อนนะเพราะตอนนี้กำลังวุ่นวายมากแล้วนักแสดงเริ่มกลับเข้ามาแต่งหน้าทำผมกันกันว่าฝากติดตามกันด้วยแล้วก็ขอบคุณ
กินหมดแล้ว
อ่ะ
ทุกคนว่าเป็นตัวแทนน้องๆทุกคนแล้วกันที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันปั่นแฮชแท็ก คือแค่แบบว่าเปิดกล้องกลรัก เขียนบทกลรัก กินข้าวกลรักกลรัก อุจจาระ ก็ขึ้นเทรนได้หมดขอบคุณจริงๆขอบคุณแทนทุกคนมากจริงๆนะคะแล้วก็
ผลลัพธ์วันที่หนึ่ง ผ่านไปแล้ววันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน
คอยติดตามกันต่อไปแล้วก็เดี๋ยว พี่อ่านเนี่ยเขาเป็นมือแบบ
อยากให้ถึงแบบ
สอดส่องอยู่แล้ว
คอย
ติดเทรนอันดับหนึ่งไปเลย
เขาจะคอยอัปเดตทุกอย่างให้เพราะงั้นแล้วทุกคนไม่ต้องห่วงเลยว่าจะพลาดซีนใดซีนหนึ่งของแต่ละวันที่ออกกองไปพี่อ่านจะเป็นคนที่รวบรวมเอาทุกความน่ารักมาให้ทุกคนผ่าน ไอ จี ของ End of Love Official ได้เลยจ้า
โอเค จัดไป